สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สงกรานต์โพสต์ถึงแอฟหลังสูญเสียคุณพ่อไปไม่มีวันกลับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับนางเอกสาวพิธีกรหน้าหวานแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยทำพิธีฌาปนกิจไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 66 ที่ผ่านมา โดยมีคนบันเทิงไปร่วมงานให้กำลังใจจำนวนมาก ด้านสงกรานต์เตชะณรงค์ อดีตสามีของแอฟก็เดินทางมาร่วมงานศพของคุณพ่อแอฟด้วยเช่นกัน โดยล่าสุดสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศครอบครัวเตชะณรงค์มาร่วมงานศพ และให้กำลังใจแอฟกับลูกสาวคือน้องปีใหม่ใน IG Story ซึ่งเป็นมิตรภาพที่ดีของครอบครัวเตชะณรงค์ที่มีต่อแอฟเหมือนเดิม ขอบคุณมุมข่าวค่ะ